Yo, straight devour the beat as I unswallow a flow. My Mac eleven's my lips, U eighty-seven's my dro. With my crew, third coast perform alchemy. Lace 'em up, fool. Here comes the strategy.
นี่คือยัดแล้วปะวะ
สรุปไปยังไงครับ
เดินสิครับ
เดินเหรอครับ
โอ้ ถามโง่ๆจักรยานสูบไม่ได้ต้องเดินสิครับ
อันนี้เดินมาได้สักพักแล้วจะไปที่ไหนกันครับตอนนี้
ร้านไอติม Coffee Pink ครับเขาเขียนชื่อว่าร้านไอติมโคโลนีตีความได้ก็ไอตอนชื่อเจ้าของร้านนี่แหละครับ
โอเคครับ ร้านนี้เลยนะครับ
ร้านนี้เลย
เพราะว่าเราเอาอันเนี้ย
กูว่าชัวร์เลยวะแม่งกูเดินกลับบ้านเล่นอีกรอบแน่ นี่สกอตเทปเอ้ยไม่ใช่
เขาเขียนว่าอะไร
มีคัตเตอร์ไหมเอ่ย
รู้สึกจะมี
แกะได้แล้วทำใช้ได้เลยเว้ย
โอ้โห
ดูครับ พระเจ้าจอร์จ target ร้านไอติมท้าโดนโดมิโน หากคุณแพ้ต้องอุดหนุนไอติมหนึ่งเมนูถ่ายรูปคู่กับองค์กรมาเป็นหลักฐานด้วยว่า mission บีแรงครับผมต้องทดสอบความสามารถในการท้าดวลโดมิโนโดมิโนเล่นไงวะ
ไม่รู้ครับ
คือคือเล่นยังไงให้มันแพ้ชนะไม่เข้าใจ
ก็
โอ้โห
เจอยังครับ
ไม่เจอครับแต่เต็มมือแล้วเนี่ย
สองอันนะอันไหนก็ได้ฝั่งนึงอ่ะ
อือใช่แต่
ต้องโทษเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนเปิดอ้าวถ้าอย่าง
เอ๊ะ
เออ
เงี้ยก็แบบนี้ใช่ไหมแล้วมีอีกอันหนึ่งไหมไม่มีแล้วใช่ปะ
ที่เป็นสองหรือห้านะไม่มีแล้ว
ไม่มีอ่างั้นพี่ต่อนะอ่ะ
ทำไมพี่ต่อง่ายจังครับ
เอ๊ะพี่หมดก่อน
จบ
อะไรวะไอวะไอวะ ทำไมง่ายเงี้ย
ไม่รู้ก็ดูดิก็มันหมดแล้วอ่ะ
เออ แย่แล้วครับ เออ
พิเศษ
เมนูพิเศษ
ไม่ได้เลยต้องแคะ
แกจะร้องเพลงหน่อยสิช่วยร้องเพลง Happy Birthday หน่อยสิ โอเคเป็นการ ไหนลูกคอย Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you
เย้ขอบคุณครับ
Happy birthday to you
ไม่จบด้วย
อ่ะอธิษฐาน โอเค
อธิษฐานไวมาก ขอบคุณมากครับ
ครับ ให้เล่นอะไรอีกนี่รับไม่ได้นะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าให้อุดหนุนพี่อีกสี่รายการทำไงสี่เมนูทำไงล่ะ
ก็ก็จ่ายพรุ่งนี้ โอ้
เป็นอะไรครับ
ร้านนมลุง ร้านนมลุงโคโลนี่
อ่าน
ไหนน้องขอข้อมูลรับไม่ได้กลับมายังทานไม่ใช่ แรงเอโอ้ร้านนู้น
ถ่ายรูปก่อนด้วย
ไป แล้วยังไงต่อ
ไปร้านนมลุง
ไม่ไงคือเล่นโดมิโนยังแพ้อะแล้วต้องเสียตังค์อ่ะแล้วทำไมไม่บอกให้กระเป๋าตังค์ออกมา ไม่เข้าใจอ่ะ ลุงครับ มีคนให้มาหา มีคนให้มาหา
เขาให้ลุงบอกให้ร้องเพลงแล้วก็เต้นให้
ไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่ไม่จริง
Shoot me down, but I get up.
수줍게 그들의 사랑은 시작됐어.
I'm bulletproof, nothing to lose.
처음 손을 잡던 날
Far away, far away. Ricochet, you take your aim. Far away, far away.
사랑을 확인한 그날
Stone heart, machine gun, firing at the ones who run.
ไปแล้วไปแล้วเขาบอกใช้ได้แล้วจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรหรอก แล้วไงอ่ะ
เขาบอกว่าให้จัดหนักให้อันนี้แค่นี้แหละ
เอาแค่นี้เหรอ
รวมๆกัน
แค่นี้เราก็กลับได้เลย อะไรวะ
จริงๆเขาต้องให้ล้างจานล้างอะไร
ฮะ
ล้างจานเลยเหรอ ไหนดูสิ ไม่มี reward อ๋อกลับไปรับที่ฐานเอางั้นกลับบ้านกันเถอะ
하지만 오래 갈 것 같은가? <laughs> 서로 본성을 숨기긴 쉽지 않을걸?
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับอย่างแรกทุกอย่างมันเริ่มจากแผ่นนี้ครับ
ครับ
ก็
เดี๋ยว
อะไร
ทำไมมีสีอยู่อันเดียวอันอื่นไม่มีสีงบไม่พอใช่ไหมครับ
ถามผมผมจะตอบได้ไหมวะก็ มีอยู่สามอันแล้วตอนนี้เขาบอกให้กลับไปรับแรง A ที่ฐานคือเครื่องว่าแรง C กูยังแพ้เจ้าของร้านเลย ตอนเต้นก็โคตรเหี้ยเลย
โคตรเหี้ยเลย
เออคือในหัวไม่คิดอะไรกูนึกท่าเต้นอย่างเดียวแล้วคือมึงไม่บอกให้กูกระเป๋าตังค์ออกมาไงไอ้เหี้ยเสือกบอกให้กูเอาปากกาออกมาไง
เอากลับทำไม
ไม่รู้
โอเค ไปโดนแรงเอกันดีกว่า
เออ กลับบ้านดีกว่าไปไป อันเนี้ยเอาคืน อันเนี้ยให้ไม่เอาได้ไหม <laughs> คือสงคอสงสัยก่อนว่าทำไมมีสีอันเดียวด้านอื่นไม่มีสี
ความลับน่ะมันอยู่ทุกที่บนโลกยังไงล่ะ
จริงเหรอ
จริงครับ
ผมว่างบ <laughs> โอเคมาดูกันดีกว่า
โอ้กูว่าแล้วเชียว เมื่อกี้ก็มึงไปนั่งจังชั่นมาแล้วกลับไปจังชั่นอีกเลยถ่ายรูปหน่วยรักษาความปลอดภัยของอ่าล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 าของตัวตัวฮะ
ฮะ
โชคดี
โอ้ไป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 
날 모두에게 전화했어.
ไม่ใช่บอกบอกขอ เออ วันเกิดผม มีเพื่อนผมมันให้ไอ้นี่มาผมบอกให้มาทำอันนี้ ให้ถามว่าพี่ชื่ออะไร ก็ข้างหลังนี่ก็ได้ปากกา อะไรมาหมด ฐานสิบข้อมูลส่วนตัวลายเซ็นเซ็นข้างหลังนี่พี่แค่เป็นลายเซ็นก็พอแล้ว
เกี่ยวอะไรวันเกิดเกี่ยวอะไรวันเกิดนี่ไง
มันให้มา
โดนเป็นเซตเลยครับ
มันเป็นเซตเลยวิ่งรอบซอยเลยนี่คือลายเซ็นนี่คือลายเซ็น นี่คือลายเซ็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปอะไรถ่ายรูปป่ะ เสร็จแล้วใช่ป่ะ
เสร็จแล้วครับ
ใบสุดท้าย
ก็ให้กลับไปรับที่ฐานไม่ใช่เหรอให้ไปไหนอีก
เราก็ไม่รู้ว่ามันได้ทำอะไรเพราะมันเพิ่งส่งมาเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้มันบอกให้กลับไปรับที่ฐาน
ในเวลานี้แน่นะอาบแบบ
ใช้ความสามารถในการ สร้างหนังศัตรูที่เป็นสาวแว่นโคตรเหี้ยเลยครับ ให้ถ่ายรูปคู่กับสาวแว่นคนหนึ่งที่อาร์แบ็ก สวัสดีครับไม่เจอนานเลย ไม่เจอนานเลยเพิ่งเรียนจบมาเนี่ย
อ๋อ
เขาคุณรู้จักเลยล่ะเขาคุณรู้จักเลยล่ะ
โอ้
ครับอันนี้วันเกิดผมแหละ
อ๋อ Happy birthday
แล้วเพื่อนมันให้นี่มา รบกวนถ่ายรูปคู่หน่อย
นะคะอะไรนะคะ องค์การละ อายุเท่าไหร่แล้วเป็นลูกคู่ โอ้ย
เป็นรูปคู่แหละ
คู่ตัวจริงอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีไง
มามา
โอเคโอเค
ชื่ออะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ต้อง
날 볼 수 없어서 난 이렇게
แน่นอน
เอ๊ะ
เอ๋อะไร เอ๋อะไร เอ๋อะไร
โดนมาเล่นแล้วล่ะ
อะไรครับ อะไรครับ
น่าสงสัยจังเลย
อะไรครับ
มันน่าแปลกๆจริงๆนะไหนผมขอดูผลของคุณหน่อยได้ไหม
อุ้ย ผลอะไรครับขึ้นไป อันนี้ลายเซ็นยาว
มีรูปแล้วมีรูป
มีรูปครับมีรูปยืนยัน
ไหนไหนรูปยำรูปยำอ๋อไม่ได้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่าอ่า
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ร้านยาเฮ้ย
อะไร
ได้ร้านยาเขาใส่แว่นเหรอ
ใส่
โอ้โห เอาผู้หญิงเหรอวะ
เออโอเคก็ผ่านแล้ว
เออเออเออเขาเป็นคนขององค์กรลับเหรอเนี่ย
สายกูเอง
ไม่เป็นไร
นาร้านยา
งั้นรอตรงนี้
ขอบคุณ
แป๊บหนึ่ง ขอบคุณ
ยังไม่ขอ S S นี่ S S S แล้วมั้งเนี่ย
นี่ S S นั่น S
อ๋อนั่น S
รับไป
อะไรครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวมาดูกันพร้อมๆกันเลยครับ ใช้ก่อนนะมันต้องมีสืบข้อมูลส่วนตัวและลายเซ็นของโคตรที่อะไรครับ
อะไรครับอ่านดีๆนะใช้ความสามารถทั้งหมดของคุณที่มีอยู่สืบข้อมูลส่วนตัวของลายเซ็นของสมาชิกบนร่างกายอาเชิญครับ
อีนี่เตรียมปากกาเลยนะมึง
ลาก่อน ไปเริ่มทำภารกิจกันดีกว่า
เอาไหม ต้องอ่านออกเสียงไหมครับ
ครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ผ่านการทดสอบทั้งหมดของพวกเรา
เอาหมดแล้วอะไรเนี่ย
เออและก้าวขึ้นเป็นกันดั้มไมสเตอร์เต็มขั้นแล้ว เสร็จแล้วเย่เฮียนี่
เออ
เรื่อยๆครับแชร์
โอเห็นเนาะเต็ม
ทุกสิ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้น จบเลย ในศูนย์บัญชาการแห่งนี้มีภารกิจสุดท้าย
สิ่งที่เริ่มต้นย่อมมีจุดจบ
ซ่อนอยู่จงตามหามันเพราะมันโอ้ตามหาเลยเลย เพราะมันอาจจะกำหนดชะตากรรมของคุณขาวประมาณสามบรรทัด
เอานี่นายอ่านเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อ่านอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
พี เอส ความเยือกเย็นถึงจุดสูงสุดจะนำมาซึ่งชะตากรรม
เอาแล้วมึง หาเองนะครับ
นักของเขา
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
อ้าวเอออันนี้โอเคครับครับครับนะฮะก็โอเคหลังจากที่เราดูนะฮะสิ่งที่คุณแฮร์รี่เอ็กซ์ Evangel นะฮะหลังจากที่แบตหมดไปอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยนะฮะเรามาดูบทสรุปของเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
มีด้วยครับ
มีครับผมสิ่งเดียวที่จะขาดไม่ได้จากวันเกิดไปนะฮะนี่ครับผม
อะไรครับ โอเคครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday ก็ขอให้ได้สาวแว่นไวๆนะครับ อย่าอย่าเอาอย่าเอาป้าร้านยามามามาอย่างนี้ไม่ได้
โอเค
ฉลาดเกินไปไม่ดีไม่ดี
ก็มีความสุขมากๆแล้วกันนะจ๊ะหยอยนะจ๊ะ
ย้อย
<laughs> ก็ขอให้มีความสุขมากๆขึ้นไปนะครับกับกันดั้มกองเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับก็โอเคหวังว่าจะมีความสุขสนุกสนานไปกับคลิปของพวกเรานะครับผมผมในฐานะตัวแทนคลิปเอ่อวงชีวิตจากดนตรีนะฮะวันนี้ไม่ค่อยว่างกันนะมาคนเดียวกับ
ครับ
Variant Locking Door นะครับผม
ครับผม
ขอให้เพื่อนคนนี้มีความสุขมากๆครับผม Happy Birthday จ้ะ
Happy birthday ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชีวิตจรดดนตรีครับ
เฮ้ยทางนี้ครับ
เฮ้ย มาฟัง
สวัสดีจ้า
ไป
โอ้
โอ้
คือจริงๆแล้วต้องแลกอย่างนี้คือมึงต้องถืออันนี้ก่อนแล้วกูเอานี้มาคืนมึงแล้วแลกเอานี้มา
ใช่
ทุกอย่างพร้อมองค์ประกอบพร้อมเป็นไงล่ะ
เชิญ บ๊ายบาย
ให้โจทย์มาซะ
ไปละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วย